7 ประตูลับ สู่ความมั่งคั่งตลอดชีวิต ความมั่งคั่งไม่ได้เป็นเรื่องของการสะสมทรัพย์สินเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นการสร้างฐานะที่ยั่งยืน ซึ่งไม่เพียงช่วยให้คุณมีชีวิตที่มั่นคง แต่ยังสามารถส่งต่อความมั่งคั่งให้คนรุ่นต่อไปได้ การที่จะประสบความสำเร็จทางการเงินตลอดชีวิตจำเป็นต้องมีการวางแผนการตัดสินใจที่ชาญฉลาด และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง นี่คือประตูทั้ง 7 ที่จะนำคุณไปสู่ความมั่งคั่ง และยั่งยืนในชีวิต 1. สร้างรายได้จากหลายแหล่ง การพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว เป็นความเสี่ยงที่อาจทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากได้ หากรายได้จากแหล่งนั้นหายไป หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น การตกงาน หรือรายได้จากงานหลักไม่เพียงพอ การสร้างแหล่งรายได้หลายทางจะเป็นการกระจายความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว การมีงานเสริม การลงทุน หรือการเริ่มต้นธุรกิจจะเป็นวิธีที่ช่วยเสริมความมั่นคงในชีวิตการเงิน การสร้างรายได้จากหลายแหล่งประกอบด้วยอะไรบ้าง การทำงานประจำควบคู่กับการมีธุรกิจเสริม คุณอาจทำงานประจำและใช้เวลาว่างในช่วงเย็น หรือวันหยุดในการสร้างธุรกิจเล็กๆของคุณ เช่น การขายสินค้าผ่านทางออนไลน์ การให้บริการที่ปรึกษาทางด้านต่างๆ เป็นต้น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่อปล่อยเช่า จะเป็นแหล่งรายได้ที่ช่วยสร้างรายได้ระยะยาวให้กับคุณ การลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวม การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์หรือกองทุนรวม จะช่วยให้คุณสามารถสร้างรายได้แบบ passive โดยไม่จำเป็นต้องทำงานหนักขึ้น แค่ศึกษาตลาดและตัดสินใจลงทุนอย่างมีความรู้ การมีแหล่งรายได้หลายทางจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงิน และสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ดียิ่งขึ้น 2. วางแผนการเงินและตั้งเป้าหมายระยะยาว การสร้างความมั่งคั่งตลอดชีวิต ไม่ได้เกิดจากโชคหรือการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยการวางแผนการเงินที่ดีเพื่อควบคุม และบริหารจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ การตั้งเป้าหมายการเงินในระยะสั้นและระยะยาว จะช่วยให้คุณมีแนวทางที่ชัดเจนในการเก็บออมและลงทุน การวางแผนที่ดีจะช่วยให้คุณใช้เงินอย่างคุ้มค่าและบรรลุเป้าหมายที่ต้องการ ทำไมการวางแผนการเงินสำคัญ สร้างแผนการใช้จ่าย การมีงบประมาณการใช้จ่ายจะช่วยควบคุมรายจ่ายในแต่ละเดือน ทำให้คุณไม่ใช้เงินเกินตัวและมีเงินเก็บออมเพื่ออนาคต ตั้งเป้าหมายเก็บเงิน การตั้งเป้าหมายการเก็บเงินสำหรับซื้อบ้าน หรือสร้างกองทุนฉุกเฉิน จะช่วยให้คุณมีเงินสำรอง เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินเช่นการเจ็บป่วยหรือตกงาน วางแผนการลงทุนระยะยาว การวางแผนการลงทุนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับวัยเกษียณ จะช่วยให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินในอนาคต การลงทุนอย่างต่อเนื่อง และมีแผนการที่ดี จะช่วยให้เงินของคุณเติบโตได้ตลอดเวลา การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ จะทำให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว 3. เรียนรู้การลงทุน การออมเงินเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้ เนื่องจากภาวะเงินเฟ้อที่ทำให้มูลค่าของเงินลดลงเรื่อยๆ การลงทุนเป็นวิธีที่ทำให้เงินของคุณเติบโตได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพ เช่น หุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนรวม จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้ ตัวอย่างการลงทุนที่ควรเรียนรู้ การลงทุนในหุ้น การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มมูลค่าเงินของคุณ แต่การลงทุนในหุ้นต้องอาศัยการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท ตลาดและแนวโน้มทางเศรษฐกิจเพื่อทำการตัดสินใจที่ดี การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดสำหรับการเช่าหรือขายต่อ จะช่วยให้คุณมีรายได้ที่ต่อเนื่องจากค่าเช่า และยังมีโอกาสในการเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินในอนาคต การลงทุนในกองทุนรวม กองทุนรวมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาในการศึกษาตลาดหุ้นโดยละเอียด คุณสามารถนำเงินของคุณไปลงทุนกับมืออาชีพที่บริหารกองทุน เพื่อลงทุนในหุ้น พันธบัตร หรืออสังหาริมทรัพย์ ในระดับต่างๆ การลงทุนเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง หากคุณเรียนรู้และศึกษาวิธีการลงทุนให้ดี คุณจะสามารถสร้างฐานะการเงินที่แข็งแกร่งและยั่งยืนได้ 4. เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ตลอดเวลา การพัฒนาทักษะใหม่ๆ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณมีความรู้ที่เพิ่มขึ้น แต่ยังเป็นการเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้และความมั่งคั่ง การที่คุณสามารถปรับตัวตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ และสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ จะทำให้คุณมีโอกาสในการหางานใหม่ สร้างธุรกิจใหม่ หรือหาโอกาสในการลงทุนที่เหมาะสม ทักษะที่ควรเรียนรู้เพื่อสร้างความมั่งคั่ง ทักษะการสื่อสารและเจรจาต่อรอง ทักษะเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถปิดการขายได้สำเร็จ มีโอกาสในการขึ้นเงินเดือน หรือสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ดี ทักษะทางด้านดิจิทัลและเทคโนโลยี ในยุคดิจิทัล การมีความรู้ด้านเทคโนโลยีจะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้จากช่องทางออนไลน์ เช่น การทำเว็บไซต์ การตลาดออนไลน์ หรือการเขียนโปรแกรม ทักษะการลงทุนและบริหารการเงิน การเรียนรู้วิธีการลงทุนและการบริหารเงินอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งและรักษามูลค่าทรัพย์สินได้อย่างยั่งยืน การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จะช่วยให้คุณไม่เพียงแต่เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ แต่ยังช่วยให้คุณมีความสามารถในการปรับตัวและเติบโตในทุกสถานการณ์ 5. สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ใช่เรื่องของความสามารถส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับการมีเครือข่ายทางสังคมและธุรกิจที่แข็งแกร่ง การมีผู้คนรอบตัวที่มีแนวคิดและทัศนคติที่ดี จะช่วยส่งเสริม และเปิดโอกาสให้คุณได้รับความรู้ คำแนะนำและการสนับสนุน วิธีการสร้างเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ การเข้าร่วมงานสัมมนาหรือกิจกรรมต่างๆ การเข้าร่วมงานสัมมนาทางธุรกิจหรืองานด้านการเงิน จะช่วยให้คุณได้พบปะกับคนที่มีความรู้ และประสบการณ์ที่คุณสามารถเรียนรู้และนำมาปรับใช้ได้ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานหรือในวงการธุรกิจ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างาน หรือผู้ร่วมธุรกิจจะช่วยให้คุณได้รับการสนับสนุน และคำแนะนำในการเติบโตในสายงานหรือการขยายธุรกิจ การมีโค้ชหรือที่ปรึกษาทางการเงิน การหาที่ปรึกษาทางการเงิน หรือนักธุรกิจที่มีประสบการณ์ จะช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำและการสนับสนุนที่ถูกต้องในการตัดสินใจทางการเงิน และการลงทุน การมีคนคอยชี้แนะ และเตือนสติ จะช่วยลดความผิดพลาดในเส้นทางการสร้างความมั่งคั่งของคุณ การสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง เป็นเหมือนกับการลงทุนในตัวเองและความสัมพันธ์ทางธุรกิจในระยะยาว เมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่มีศักยภาพ และประสบการณ์สูง คุณจะได้รับโอกาสและแรงสนับสนุนในการสร้างความมั่งคั่งที่มั่นคง 6. มีวินัยและความอดทน ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่ต้องอาศัยความพยายามและความอดทน การมีวินัยในการเก็บออม การลงทุนอย่างต่อเนื่อง และการปฏิบัติตามแผนการเงิน เป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างฐานะทางการเงิน การไม่มีวินัยหรืออดทนต่อการเติบโตทางการเงิน อาจทำให้คุณหลุดจากเส้นทางที่ถูกต้องได้ง่าย ความสำคัญของวินัยและความอดทน เช่น การเก็บออมอย่างสม่ำเสมอ การออมเงินทุกเดือนแม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อย ก็สามารถทำให้คุณสร้างฐานะที่แข็งแกร่งในระยะยาวได้ คุณควรเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้และรักษาวินัยในการเก็บออมเสมอ การลงทุนในระยะยาว ตลาดการลงทุนมีความผันผวน แต่การลงทุนในระยะยาวจะช่วยให้คุณเห็นผลตอบแทนที่เติบโตขึ้น หากคุณมีวินัยในการลงทุนอย่างต่อเนื่อง และไม่ตื่นตระหนกเมื่อเกิดการตกต่ำของตลาด การลงทุนของคุณจะมีโอกาสเพิ่มมูลค่าได้อย่างมากในอนาคต ความอดทนต่อความล้มเหลวและอุปสรรค เส้นทางสู่ความมั่งคั่งไม่ได้ราบรื่นเสมอไป คุณอาจต้องเผชิญกับความล้มเหลวหรืออุปสรรคในบางครั้ง แต่ความอดทนและการเรียนรู้จากความผิดพลาด จะทำให้คุณกลับมายืนได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม การมีวินัยและความอดทนจะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามอุปสรรคทางการเงิน และมุ่งสู่ความสำเร็จในระยะยาว 7. คิดบวกและสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง การมีทัศนคติที่ดีและความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการสร้างความมั่งคั่ง ทัศนคติที่คิดบวกจะช่วยให้คุณไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก และเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ ความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง จะทำให้คุณกล้าตัดสินใจและลงมือทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อเป้าหมายในชีวิต การสร้างทัศนคติที่ดีและความเชื่อมั่นในตัวเอง มองหาความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ และบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง เมื่อคุณเห็นความสำเร็จในแต่ละขั้นตอน คุณจะรู้สึกมีกำลังใจที่จะเดินต่อไป การมองอุปสรรคเป็นโอกาส เมื่อคุณเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรค คุณควรมีทัศนคติที่คิดบวก และมองหาวิธีแก้ไข การเปลี่ยนมุมมองจะทำให้คุณเห็นทางออกและโอกาสใหม่ๆ ที่สามารถนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนคิดบวก คนที่มีทัศนคติที่ดีจะช่วยสนับสนุนและสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ คุณควรเลือกเพื่อนหรือคู่ค้าที่มีทัศนคติในเชิงบวก เพื่อช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นและแรงบันดาลใจในการเดินสู่ความมั่งคั่ง ทัศนคติที่ดีและความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ความคิดเชิงบวกจะช่วยให้คุณสามารถเอาชนะและก้าวข้ามไปได้อย่างมั่นใจ 7 ประตูลับสู่ความมั่งคั่งตลอดชีวิต คือการทำงานและพัฒนาตัวเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การสร้างรายได้จากหลายแหล่ง การวางแผนการเงิน การลงทุน การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การสร้างเครือข่าย การมีวินัย และการคิดบวก ล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถสร้างฐานะการเงินที่มั่นคงได้ในระยะยาว หากคุณนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ คุณจะสามารถเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน และเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอน หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1%ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ